วันนี้คนที่เชื่อในเรื่องของเวรกรรมก็บอกนี่แหละอาจจะเป็นผลกรรมที่ไปทำกับนานาประเทศไปถล่มเขาไปบึ้มเขา ใส่เกียร์ว่างเพื่อให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันน้อยที่สุดให้คนใน LA เนี่ยชิบหายไปเลยจะได้ฝังใจและก็จะได้ปันใจจากพรรคสีฟ้าเดโมแครตมาเชียร์ทรัมป์สีแดง ขนาดนกขนาดสัตว์เนี่ยเขายังช่วยดับเพลิงเลย
ไปจัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป Everybody แชมป์จัดไป
ลองคิดภาพสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณครับ และคิดว่าสักวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้น จะโดนไฟไหม้ พี่น้องจะรู้สึกแย่ขนาดไหน วันนี้ครับ ChampJudPai มีวิธีที่จะป้องกันสิ่งเหล่านั้นดูให้จบ และพี่น้องฮะปีนี้ผมได้ของขวัญเร็วมากเลยคือในปีนี้ ถ้าเกิดมีคำถามว่าผมอยากจะเจอคนมีชื่อเสียงในไทยคนไหนมากที่สุดผมได้สิ่งนั้น ตั้งแต่เดือนมกราคมครับผมมีโอกาสไปเจอกับคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับแล้วก็วันนี้ มี3ช็อตเด็ดจะมาเล่าให้ฟังขึ้นหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่มีศิลปะในการพูดมากเช่นสมมติเวลาคุณเจอคนที่เขา อ้วน คุณก็จะพูดว่าเขาไม่ผอมก็จะฟังแล้วน่ารักก็บอกไอ้เนี่ยมันอ้วน ถูกไหมฮะคือในระหว่างทานข้าวก็มีคนถามคุณสุทธิชัยว่าเฮ้ยคุณไปโจมตีคุณไปวิจารณ์รัฐบาล
คุณรอดได้ยังไงอ๋อ
พี่สุทธิชัยพูดบอกว่าผมไม่ได้ตีผมไม่ได้ว่าผมมองว่าเราร่วมสร้างสรรค์ประเทศและสังคมของเราไปร่วมกัน อันนี้สุดยอดเลย
เออเราชอบ
แล้วก็มีหลายคนถามว่าเฮ้ย ไม่มีโทรศัพท์กริ้งกลางเข้ามาบ้างเหรอ พี่สุทธิชัยบอกไม่มีเลย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดความจริงเนี่ยถ้าเกิดเขาโทรมาพี่สุทธิชัยก็จะถามว่าอ่ะสิ่งที่เขาสงสัยสิ่งที่ประชาชนสงสัยหากไม่จริงคุณลองมาพูดสิซึ่งส่วนใหญ่มันดันจริงไงฉะนั้นพี่สุทธิชัยก็บอกว่าไม่ค่อยมีคนโทรมา เรื่องที่สอง จะพูดว่าเป็นการชกหน้าหรือตบหน้าหรือการด่านักการเมืองที่เจ็บที่สุดคือสังคมชอบพี่สุทธิชัยตรงที่ว่ารายการที่ดีที่มันไม่จำเป็นต้องมีคำหยาบเราจะไม่เห็นพี่สุทธิชัยพูดคำหยาบ แล้ว สิ่งที่เป็นช็อตเด็ด ของพี่สุทธิชัยก็คือมีหลายคนเคยไปอ่านมาเดี๋ยวต้องถามพี่เขาว่าจริงหรือไม่ วิธีที่สังคมไทยจะเปลี่ยนนักการเมืองไทย ที่ตลกเหลือเกิน เวลาไปหาเสียงก็ไหว้ทุกคนแต่เวลา หลังจากได้ตำแหน่งแล้วเดินไปที่ไหนทั้งที่จริงๆประชาชนเป็นคนโหวตเข้ามาแต่ไปไหนประชาชนก็ต้องไหว้คนที่โกง เคยมีคนบอกว่าพี่สุทธิชัยบอกว่า นักการเมืองคนไหนที่ขี้โกง ก็ไม่ต้องไหว้ เขาจะได้สำนึกเอง แล้วก็มีเรื่องราวของนักการเมือง ที่ ชื่อใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยเรียกพี่สุทธิชัยเข้าไปเคลียร์ประมาณบอกว่าเฮ้ยช่วยๆกันสังคมไทย ผมถามคุณวิวว่า วิธีด่าที่เจ็บที่สุดโดยไม่อยากเป็นคุณคุณจะพูดว่าไง
ไม่รู้อะ เหี้ย